สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมุกเพจจัดหางานแม่บ้านดีๆนะคะ หรือว่าช่อง YouTube ทางแม่บ้านดีๆ นั่นแหละค่ะ แล้วก็วันนี้มุกก็มาแนะนำข่าวสารงานรายสัปดาห์เช่นเคยนะคะ วันนี้มีงานเข้ามาทั้งหมด สิบ งานด้วยกันเลยนะคะ งานผู้ชายมีเข้ามาแล้วนะคะ งานแม่บ้านแล้วก็งานแม่บ้านประจำแม่บ้านไปกลับ แล้วก็พี่เลี้ยงน้องก็มีเข้ามาแล้ว เช่นกันเลยเนาะแล้วสำหรับงานแรกนะคะ จะเป็นงานคนขับรถส่งของนะคะ จะอยู่ประจำหรือไปกลับก็ได้ค่ะ อยู่ที่คลองสามวาค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ ก็คือสถานที่ทำงานจะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ เข้างานแปดโมงเช้าเลิกงานหกโมงเย็น ต้องการคนที่สามารถขับรถยนต์ได้และมีใบขับขี่นะคะ ก็คือทำหน้าที่ขับรถส่งของให้กับลูกค้านะคะ มีวันหยุด สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย เลยนะคะ งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องไปกลับนะคะ อยู่ที่พระรามสามนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ สถานที่ทำงานจะเป็นคอนโดมีนายจ้าง สี่ คนไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ เข้างาน แปดโมงเช้าเลิกงาน ห้าโมงเย็นเลยนะคะทำหน้าที่ดูแลน้องหนึ่งคนน้องอายุหนึ่งปีนะคะ ก็คือช่วยดูแลน้องตอนคุณแม่ไม่ว่าง หรือว่าคุณแม่ติดธุระนั่นเองเนาะจะเน้นทำความสะอาดบ้านเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นซักผ้ารีดผ้านะคะ แล้วก็ มีวันหยุด สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย เลยนะคะ งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านออฟฟิศไปกลับเช่นกันค่ะ อยู่ที่เคหะหลังบิ๊กซีนะคะ แถวพระรามสองค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเลยนะคะ ก็คือ สถานที่ทำงานจะเป็นบ้านและออฟฟิศนะคะ ก็คือเข้างาน เก้าโมงเช้าเลิกงาน ห้าโมงเย็นเลยนะคะ หน้าที่หลักๆไม่มีอะไรมากมายทำความสะอาดภายในบ้าน และในออฟฟิศซักผ้ารีดผ้าเก็บขยะเอาขยะไปทิ้งเลยนะคะ มีวันหยุดให้ สี่ วัน โอ ที วันละหกร้อยเลยนะคะ งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านไปกลับเช่นกันนะคะ อยู่ที่มีนบุรีค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ มีนายจ้างสี่คนหมาสามตัวแมวหนึ่งตัวนะคะ เข้างาน แปดโมงเช้าเลิกงาน หกโมงเย็น หน้าที่หลักๆทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นซักผ้ารีดผ้านะคะ มีวันหยุดให้ สี่ วัน โอ ที วันละห้าร้อยเลยนะคะ งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านไปกลับอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ทวีวัฒนานะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเลยนะคะ มีนายจ้างทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ ไม่มีสัตว์เลี้ยงใดๆนะคะ เข้างานแมทเข้างาน แปดโมงเช้าเลิกงาน หกโมงเย็นเลยนะคะ มีหน้าที่ทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นซักผ้ารีดผ้านะคะ มีวันหยุด สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย เลยนะคะ งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านกึ่งแม่ครัวนะคะสำหรับใครที่ชอบทำอาหารเนาะ อันนี้อยู่ที่ดอนเมืองนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยนะคะ นายจ้าง ที่บ้านมีนายจ้างสี่คนหมาห้าตัวแมวห้าตัวนี่เราไม่ต้องไปยุ่งกับสัตว์นะคะ เราไปเน้นทำความสะอาดบ้านแล้วก็ ขอคนที่สามารถทำอาหารได้ดีนะคะ จะต้องทำอาหารทั้งหมดสามมื้อเนาะแล้วก็มีที่พักให้ค่ะ อยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างมีวันหยุดให้ สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย เลยนะคะ งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านกึ่งแม่ครัวเช่นกันนะคะ อยู่ที่สายไหมนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ ที่บ้านมีนายจ้างหกคนไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ขอคนที่สามารถทำอาหารไทยได้ดีและหลากหลายเนาะแล้วก็ทำอาหารทั้งหมดสองมื้อ แล้วก็ทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นซักผ้ารีดผ้านะคะ มีที่พักให้ค่ะ อยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างมีวันหยุด สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย เลยนะคะ งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปค่ะ อยู่ที่บางบัวทองนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ที่บ้านอยู่กัน สี่ คนหมา หนึ่ง ตัวนะคะ มีหน้าที่ทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นซักผ้ารีดผ้าเลยนะคะ มีที่พักให้เลยนะคะ ก็คืออยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างมีวันหยุดให้ สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย เลยนะคะ และงานทั่วไปจะเป็นงานแม่บ้านเช่นกันนะคะ อยู่ที่ทองหล่อเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สถานที่ทำงานอยู่ที่ทองหล่อนะคะ ที่บ้านอยู่กัน เจ็ด คน มีพนักงานออฟฟิศ สิบ คนนะคะ แล้วก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงก็คือ จะต้องทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้านแล้วก็ภายในออฟฟิศด้วยนะคะ แล้วก็ซักผ้ารีดผ้าเนาะ มีวันหยุดให้ สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย เลยนะคะ แล้วก็มีที่พักให้ค่ะ อยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างเลยเนาะ งานสุดท้ายเป็นช่างทำผมนะคะ แบบด่วนมากอยากได้คนด่วนเลยนะคะ ไปกลับอยู่แถวโฮมโปรสุขสวัสดิ์นะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้ารวมโอทีและเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สองหมื่น บาทเลยนะคะ เข้างาน เก้าโมงเช้าเลิกงาน สองทุ่มนะคะ ก็คือต้องการเป็นคนไทยนะคะ ไม่ต้องเป็นงานก็ได้มีพนักงานสอนงานให้นะคะหน้าที่หลักๆเอ่อคุณไม่จำเป็นต้องเป็นงานก็ได้เดี๋ยวจะมีเอ่อทางร้านจะมีคนสอนงานให้หรือส่งไปอบรมนั่นเองนะ ขอแค่คุณมีใจรักที่อยากทำร้านทำผมนะคะ ทางเราก็สามารถรับสมัครให้ได้นะคะ เงินดีด้วยนะคะ อยู่แถวสุขสวัสดิ์เลยเนาะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจงานทั้งหมดที่พูดมานะคะ สามารถเข้ามาสมัครงานด้วยตนเองได้เลยนะคะ อยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ แปดสิบสองทับหนึ่งได้เลยนะคะ บริษัทของเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดใด ๆ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งยัน หกโมงครึ่งเลยเนาะยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะคะ จะปิด หกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ ใครเอออยากจะโทรมาสอบถามก่อนก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ จะทิ้งเบอร์ไว้ในคลิปแล้วก็ใต้โพสต์อยู่แล้วเนาะแล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นงานอะไรที่ไหนนะคะ ฝากติดตามข่าวสารดีๆได้ที่ช่อง YouTube ให้หน่อยนะคะ ก็คือแม่บ้านดีๆของเรานั่นเองเนาะทางเพจอาจจะไม่ได้ลงงานแล้ว แต่จะมาเน้นลงทางช่อง YouTube เป็นหลักนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่บ้านดีดีเซอร์วิสที่คุณไว้ใจสะอาดสดใสจัดให้ไวไม่ต้องรอ